นี่คือเมาส์ limited ที่หมดแล้วหมดเลย โคตรเบา ไม่มีรู ที่จะมาแทนเรือธงทั้งหมดจาก Glorious ที่มีอยู่ในตอนนี้ จะเป็นยังไงจะดีขนาดไหนไปดูกัน มาเริ่มกันที่ unbox ก่อนเลยนะครับ เปิดมาเราก็จะเจอเมาส์ก่อนเลย พอยกเมาส์ออกมาเนี่ยเราก็จะเจอ dongle ที่ติดมากับตัวรับส่งสัญญาณนะ เปิดไปอีกชั้นเนี่ยเราก็จะเจอสาย USB Type A to Type C นะครับ ซึ่งให้มาที่ 2.1 เมตร ยาวมาก แล้วก็คู่มือสติกเกอร์การ์ดขอบคุณเม็ดดูดความชื้น อันนี้พูดทำไม ไปที่เรื่องรูปทรงแล้วก็ขนาดเมาส์กันบ้าง ตัวเนี้ยมันเป็นเมาส์ทรงกลางนะครับ ซ้ายขวาเท่ากัน คือถ้าใครเคยใช้หรือว่าตาม Glorious มาก่อนเนี่ย บอกเลยว่ามันคือ O Wireless Upgrade นะครับ คือมันเหมือนแบบเหมือนเลย แต่ทำไมมันไม่มีรูแถมเบามากด้วยนะครับสำหรับคนมือใหญ่เนี่ยน่าจะชอบ แต่ว่าผมมือเล็กนะสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันใหญ่ไปว่ะ แต่ว่าคนมือเล็กแบบเราไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิว One Pro เมาส์ที่จะมาเอาใจคนมือเล็กแบบเราบ้างนะครับ แอบ spoil ก่อนเลย ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าส่วนเนี้ยจะทำให้คนที่ใช้เนี่ยชอบก็ชอบไปเลย หรือว่าเกลียดก็เกลียดไปเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี้ยมันอยู่ที่ 55 กรัมนะครับ ตอนที่ผมใช้ครั้งแรกอะแม่งหวิวเลยเว้ย อาจจะเพราะว่าผมไม่เคยลองใช้เมาส์ที่มันแบบต่ำกว่า 60 กรัมเลยนะครับ เพราะว่า O Wireless เนี่ยมันก็ 69 เนาะ O minus Wireless ที่ผมใช้ประจำเนี่ยมันก็ 65 นะครับ พอมาเจอตัวเนี้ยครั้งแรกอะมัน 55 กรัมไง เหมือนเมาส์มันลอยอะช่วงแรกแบบ balance อะไรมันงงไปหมดเลย เทียบกับ One Pro ที่ผมเพิ่งย้ายมาใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนัก 50 กรัม แต่ว่าไอ้ตัวนั้นอะเมาส์มันเล็กนะ ถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะน้อยกว่า มันทำให้ balance เนี่ยรู้สึกดีกว่าตัวนี้อีกนะครับ แต่ว่าพอปรับตัวได้มันก็ไม่มีอะไร เพราะงั้นย้ำอีกทีนะ ใครชอบเมาส์ใหญ่ จับถนัดมือ แต่ไม่ชอบเมาส์เบาๆอ่ะ ตัวนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าถ้าชอบเมาส์เบาๆ จัดเลย ต่อมาเซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้ใช้เป็น BAMF ซึ่งถ้าข้อมูลผมไม่ผิดเนี่ย มันคือตัวเดียวกับ PMW 3360 นะ มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีทั่วไปในตลาดแค่ไม่ได้ดีที่สุดเนาะ ซึ่งตัวนี้มันปรับ polling rate ได้สูงสุดที่ 1000 Hz ปรับ DPI ได้สูงสุดที่ 19,000 DPI แล้วก็ปรับ lift off distance เนี่ยได้ต่ำสุดที่ 1 มิลลิเมตรซึ่งไอ้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยปรับได้ในซอฟต์แวร์ของ Glorious เลยนะครับ หรือว่า Glorious Core นั่นแหละ ต่อมาเรื่องปุ่ม ลูกกลิ้ง สวิตช์ปุ่มเนี่ยมี 6 ปุ่มไม่รวมสวิตช์เปิดปิดนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกด้านข้าง 2 อัน แล้วก็ปุ่มปรับ DPI ตัวสุดท้ายก็ลูกกลิ้ง ตัวเนี้ยใช้ Kailh 8.0 นะครับ รองรับที่ 80 ล้านคลิก เทียบกับ O Wireless ตัวเก่าเนี่ยใช้ Omron นะครับ รองรับแค่ 20 ล้านคลิก ซึ่งมันเพิ่มมา 60 ล้านเลยนะ ลูกกลิ้งอ่ะเป็นแบบ 24 step นะครับ ใช้เป็น notch wheel นะ หรือก็คือแบบร้อยบากอ่ะ มันไม่ได้เรียบไปเลย ทำให้เวลาเลื่อนเนี่ยมันถนัดดีนะ ไม่ลื่นแล้วก็ไม่ขยับเองด้วยครับ ส่วนเสียงเนี่ยเป็นไง ลองไปฟังดู การเชื่อมต่อนะครับเมาส์นี้เป็นแบบไร้สายนะ แต่ถ้าใครจะต่อสายใช้ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ถ้าต่อสายเนี่ยเราลองเอามือขยับมันใช่ไหมจะรู้ว่ามันไม่ได้แน่นมากนะ แต่มันก็ไม่หลุดนะครับ แน่นอนเพราะว่า USB ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีฟันล็อกอยู่กับเมาส์อยู่นะ พอตอนใช้งานจริงเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน ถ้าเสียบสายไม่หลุดแถมไม่ขยับเลย แต่เอาจริงใครจะใช้สายก็ใช้ แต่ว่าผมใช้ไร้สายเนาะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วพูดทำไม เอ้า ก็เผื่อมีคนอยากรู้ มาส่วนของ feet กันบ้างนะครับ feet เนี่ยเป็น PTFE แบบ Virgin Grade นะครับ ก็มีทั่วไปในตลาดตอนนี้ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ ต่อไปเรื่องสีวัสดุพื้นผิวนะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 สีนะ ก็คือ Red Fox Blue Link แล้วก็ Golden Panda นะครับ ซึ่งพื้นผิวเนี่ยจะมีความด้านนิดๆนะครับ ไม่ได้ด้านมาก แล้วก็ไม่รู้สึกสากมือนะครับทำมาให้แบบจับถนัดไม่มีการลื่นนะครับ มาในส่วนของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ได้ที่ 80 ชั่วโมงนะครับ เพิ่มมาจาก O Wireless ตัวธรรมดาเลยเนี่ยอีก 9 ชั่วโมง เพราะว่า O Wireless เนี่ยใช้ได้ 71 ชั่วโมงนะครับ ถ้าถามว่าทำไมมันถึงเพิ่มมา เพราะว่ามันเอา RGB ออกไปหมดเลยนะครับทำให้แบตเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้ว แต่เอาจริงผมก็ไม่เคย test แบบจริงๆจังๆนะ เพราะว่าผมชาร์จตลอดหลังเลิกใช้นะครับ ถ้าใครทำแบบผมเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ส่วนราคาแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ตัวเนี้ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,590 แต่ว่าราคาตอนนี้มันลดลงมาเหลือ 3,290 ซึ่งมันเป็นเมาส์ที่ราคาค่าตัวกลางๆนะครับ ไม่ได้แพงขนาด G Pro X Super Light หรือว่าเวอร์ขนาด Final Mouse เนาะ รวมถึง O ลบแล้วก็ D ลบ Wireless จากค่ายเดียวกันอะมันถูกกว่าด้วย ซึ่งผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้ที่สุดนะครับ ถ้าเทียบจากค่ายเดียวกันเองเนาะ หรือว่าถ้าใครชอบเมาส์ที่มันตัวเล็กกว่านี้ ก็ไปจัด One Pro แต่ว่ารอรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้จาก Shopee Mall จาก Glorious โดยตรงได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้เนาะ สรุป recap อีกทีหนึ่งว่าเมาส์ตัวนี้มันเหมาะกับใคร เมาส์ตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบ O Wireless อยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้น้ำหนักที่มันเบาขึ้น ไม่มีรูคุณภาพมากขึ้น ในราคาที่ถูกกว่าเมาส์มีรูในค่ายตัวเองด้วย หรือว่าเป็นคนที่มือใหญ่ ชอบเมาส์ทรงกลาง เบา ไม่มีรู แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหน ผมแนะนำให้ลองตัวนี้ครับ